สวัสดีครับวันนี้พ่อใหญ่เปิดภาพมาส้ม เหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า สิบบาท ห้าบาทแล้วก็หนึ่งบาท พามาส้ม ดูเบิ่งเป็นจังได อันนี้เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า ขยายไป ขยายมัน ตัวใหญ่นี่ แล้วไปมาสองเอกนี่ก็พอมั้ง ดูลักษณะคล้ายๆเขาเกียร์แต่มันบ่แม่นเขาเกียร์นะ เขาเขา ปั๊มมากโรงงานเขาปั๊มมาผิด มันจะไปหล่องข้างกลาง แล้วทีนี้ก็ปั๊มอัดออกไปเลย เพราะนี่ยูทูบเบอร์ ดูเรียบร้อยหมดแล้ว บ่มีการเกียร์การหยังแต่สิปั๊ม ผิดพลาดมาเรียนหนึ่งบาท เป็นร่อง เคยส่งรูปไปให้ สองเหรียญทั้งเหรียญหา ให้แบ่งเข้มเพชรเบิ่ง เขาว่าพญายูทูบเบอร์เกียร์มา ก็เกียร์มันก็เรียบไปเลยบ่มีบุ่มออกมาแบบนี้เนาะ นี่เป็นมันมาจากโรงงานผลิตเขา ผิดพลาดเอง นะ บ่เป็นหยัง ว่างวันนี้ เหรียญหารัชกาลที่เก้าคือกัน ห้าบาทเห็นบ่ มุมนี้ มุมนี้ก็มุมนี้มันสิแหวก คล้ายๆ มันเหรียญมาเนื้อมันบ่เต็มนะ เพราะฉะนั้นยูเบอร์ก็จ่อบ่ได้ดอก เอาฟันจ่อ <laughs> จ่อคือสิบ่เข้าคือ ดูว่ามัน ผิดปกติเนื้อมันบ่เต็มเนื้อเนื้อโลหะบ่เต็ม มันก็เป็นร่องเหรียญคือกันนี่เป็นร่อง แต่มันเป็นทางตัด บุ่มเข้าทางใน มันเนื้อบ่เต็ม โลหะบ่เต็ม นี่มันก็ผิดพลาดมาถึง เหรียญหา พศอะไรพศสามเจ็ดนี่ เรียนห้าพศสามเจ็ด สองพันร้อยสามเจ็ด นี่นะตัวนี้บ่เต็ม ตัวนี้พศอะไรพศห้าห้า สองพันห้าร้อยสิบห้าเดือนเมื่อวาน ตัวนี้ เป็นเหรียญยูโร ยูโรหรือเป็นยังเหรียญฝรั่ง สองพันสอง ผลิตมา อันนี้ก็ไม่มีปัญหายูโรนะ สองยูโร อ้าว นี่เหรียญการจนาภิเษก ก็ไม่ใช่ทูเบอร์ ครบรอบห้าสิบปี ห้าสิบปีบ่ว่าครบรอบ สำนักงาน คณะกรรมการพัฒนาการ เศรษฐกิจ สังคม แห่งชาติ สิบบาท สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีรูป นั่งอยู่พระที่นั่งสามองค์ จะไผเป็นไผเด้อพ่อใหญ่ยูทูบเบอร์ก็บ่เข้าใจคือกันละเอ้า ผู้ใดเข้าใจก็ คอมเมนต์มา ดูมาดูร้านนี้ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เห็นไหม สุดของพระองค์ใส่ มันสิเลื่อมมาเลย ลงมาหอด แผ่นนี้เกิดมัน มันจะอยู่แต่ ทองเหลืองนะ อันนี้เคลือบลงมาข้างล่างมาเลย ถือว่าเขาทำมาผิดปกตินั่น ชุดสลองพระองค์วันนั้นกันใส่เสื้อสูทสูทเพิ่น ภาษาบ้านเฮาเอาภาษาบ้านเฮาละ เสื้อสูทเพิ่นใส่ลงมา เนคไทก็ ลงมาข้างล่างจะ ถึงขอบข้างล่าง ตัวนี้กัน มาดูพวกเหรียญพวกนี้เหรียญสิบเหมือนกัน เหรียญสิบบาท ใหม่กันแล้วนี่ก็ มันจะมี สูตรบ่มีออกมานอกเลย บ่เคลือบลงมาข้างล่าง ตัวนี้คือกัน มันสิบ่ออกมา ก็หยุดอยู่แค่ว่า ขอบทองเหลืองนั้น อันนี้มันสิลำลงมาเลย ตั้งแต่ นี่ลงมาแม่นเบิด ผู้ใดเข้ามาก็เริ่มกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจพยานยูทูบเบอร์นำขอบคุณหลายที่เข้ามาชมมาติดตาม ขอบคุณนะครับ